แล้วนี่ อันนี้ก็สุดยอดหายาก นะ อ่าสุดยอดหายาก อันนี้ ฐานเตี้ย นะ อ่าดูเนื้อดูเนื้อโอ้โห ธรรมชาติของพระกุ นะ คมชัดสวยงาม ก็มีความสุขกับการนั่งส่องนะเห็นไหม มันคมมันชัดน่ะ นะร่องรอยการสร้างสรรค์ผลงานของช่างโบราณน่ะนะ บัวเล็บช้างอย่างเงี้ย มัน พอเรามีแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะค้นหา ของเก่าได้นะ เห็นไหม ของเก่าที่มันแท้จริงๆเห็นไหมความเหี่ยวหด เหี่ยวย่นเออ นะ เนี่ยถ้าไปอยู่ เดินไปที่ห้างใช่ไหมเดินขึ้นไปปุ๊บโอ้เก๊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  อ่าใช่ไหมเราจะเอาพระไปให้เขาดูให้เขาตีราคาหน่อยบอกเก๊เก๊เก๊ตั้งแต่ขึ้นไปนั้นเสร็จ แล้ว พอบอกว่าเก๊ปุ๊บใจเราห่อเหี่ยวเลย ห่อเหี่ยวแล้วโอ้โหเฮ้ยพระกูเก๊แล้วมันขายไม่ได้ ทำไงดีอ๋อเอางี้ก็แล้วกันพี่ ผม อยากได้ไว้ศึกษา พันหนึ่งพี่ปล่อยไหมเห็นไหมโอ้พันหนึ่งจากพระเก๊ได้พันหนึ่งเนี่ย เอาใช่ไหมใครๆก็เอา นะ แต่พอเราดูเป็นแล้วเราโอ้เฮ้ยนี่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 แหละ องค์ครูจุกกูจุกกูเลยล่ะ นะธรรมชาติความเก่าแบบเนี้ย เป็นพระกรุแน่นอน นะ อ่า พระกุที่มันนอนอยู่ใน เจดีย์ที่หักโค่นหรือว่าอยู่ใน หม้อในไหอะไรโบราณเนี่ยนะอ่า ผิวเขาเป็นแบบนี้แหละ นะ ไม่ใช่แร่ว่านดอกมะขามนะเพื่อนๆมันเป็นแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กที่ชื่อว่าเฮอร์มาไทต์ นะครับ พบอยู่ในดินลูกรัง อ่านะชั้นดิน ดินลูกรังเนี่ยนะ พอมาโดนอากาศเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นของแข็งที่เอาไปใช้ทำศิลาแลง เนี่ยแบบนี้โอ้โห แบบนี้ ตำนานพระในตำนานนะตำดนอยู่ตำนะฮะ อ่า อ่าอันนี้ นางพญาอะไรไม่รู้ เขามีเขามีพิมพ์แบบนี้ด้วยอ่ะเออ นางพญาอะไรไม่รู้แต่เป็น เนื้อว่าน บุด้วย เงิน ใช่ไหมเออ